พระบาง หรือพระบางพุทธลาวัลย์ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองหลวงพระบาง และเป็นพระพุทธรูปสำคัญของอาณาจักรล้านช้าง พระบางเป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรสูง 114 เซนติเมตร หล่อด้วยทองสำริดซึ่งมีส่วนผสมของทองคำ 90% พระพุทธปฏิมาองค์นี้ เพราะมีพระโอษฐ์บางจึงได้ชื่อว่าพระบาง ตามประวัติอย่างเป็นทางการ พระบางสร้างขึ้นประมาณ 700 ปีก่อน ตามศิลปะเขมรแบบบายนตอนปลาย แต่ถ้าว่าโดยตำนาน พระบางเชื่อว่าเกิดขึ้นที่เกาะลังกาสิงหนนคร หรือประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 436 โดยพระอรหันต์นามว่าพระจุนทะเถระ ในปีพุทธศักราช 1902 เจ้าฟ้างุ้ม กษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรลาวล้านช้าง ซึ่งมีความเกี่ยวพันทางเครือญาติกับเจ้ากรุงเขมรแห่งอาณาจักรขอม มีพระราชประสงค์ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาในพระราชอาณาจักร จึงได้ทูลขอพระบางเพื่อนำมาประดิษฐานณเมืองเชียงทอง อันเป็นนครหลวงของอาณาจักรล้านช้างในขณะนั้น พระบางจึงถูกอัญเชิญจากอาณาจักรขอมมาสู่อาณาจักรล้านช้าง แต่เมื่ออัญเชิญพระบางมาถึงเมืองเวียงคำ คือบริเวณเมืองเวียงจันทน์ในปัจจุบัน ก็มีเหตุอัศจรรย์ทำให้ไม่สามารถอัญเชิญพระบางเดินทางต่อไปได้ พระบางจึงได้ประดิษฐานอยู่ที่เมืองนี้จนถึงปีพุทธศักราช 2055 พระเจ้าวิชุนราช กษัตริย์แห่งล้านช้างที่ปกครองเมืองเชียงทอง จึงสามารถอัญเชิญพระบางขึ้นไปประดิษฐานไว้ที่วัดวิชุนราช นครเชียงทอง ทำให้พระบางกลายเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองมานับแต่บัดนั้น พระบางเคยถูกอัญเชิญออกจากเมืองหลวงพระบางในปีพุทธศักราช 2257 แล้วนำไปประดิษฐานในเมืองเวียงจันทน์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2322 อาณาจักรล้านช้างพ่ายแพ้สงครามให้กับกรุงธนบุรี สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก จึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางลงไปถวายสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่กรุงธนบุรี หลังจากนั้น 3 ปี กรุงธนบุรีก็สิ้นลง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ปราบดาภิเษกครองราชสมบัติเมื่อปีพุทธศักราช 2325 เดิมตั้งใจจะนำพระบางประดิษฐานคู่กับพระแก้วมรกตในพระนคร แต่เจ้านันทเสนพระโอรสของเจ้าล้านช้างที่เข้ามาอยู่ภายในพระนคร ทูลคัดค้านว่าพระแก้วและพระบางมีเทวดาที่รักษาองค์พระไม่ชอบกัน ถ้าอยู่ด้วยกันที่เมืองใดก็มีความไม่สบายที่เมืองนั้น เหตุการณ์เช่นนี้เห็นมาแล้วถึง 3 ครั้ง จากนั้นเจ้านันทเสนก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่พระแก้วและพระบางอยู่ร่วมกัน อันนำมาซึ่งความวุ่นวายถวาย เมื่อในหลวงรัชกาลที่ 1 ทรงสดับดังนี้ พระองค์จึงพระราชทานพระบางให้เจ้านันทเสนอัญเชิญกลับไปสู่เมืองเวียงจันทน์และปกครองเวียงจันทน์แทนบิดา พระบางถูกประดิษฐานอยู่ ณ เมืองเวียงจันทน์ ต่อมาถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 3 ทรงมีรับสั่งให้ทำลายเมืองเวียงจันทน์ พระบางจึงถูกอัญเชิญกลับมาสู่กรุงเทพมหานครอีกครั้ง แต่ในสมัยในหลวงรัชกาลที่ 4 ก็มีเหตุอันต้องเชิญพระบางกลับไปสู่เมืองหลวงพระบางในที่สุด นับแต่นั้นพระบางจึงอยู่คู่เมืองหลวงพระบางมาจนถึงปัจจุบัน เป็นที่รักเคารพบูชาของคนในหลวงพระบางยิ่ง ซึ่งชาวลาวเชื่อว่าพระบางมีความศักดิ์สิทธิ์เสมอด้วยพระแก้วมรกต โดยปกติพระบางประดิษฐานอยู่ในหอพระบาง ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง ยกเว้นช่วงสงกรานต์จะมีการอัญเชิญพระบางออกมาให้ประชาชนได้สรงน้ำอย่างใกล้ชิดที่วัดใหม่สุวรรณภูมาราม เป็นเวลา 3 วัน ในช่วงเวลานี้ถือเป็นวันสำคัญที่ชาวหลวงพระบางตั้งตารอคอย เพื่อจะได้สรงน้ำพระบางอย่างใกล้ชิด ให้บังเกิดสิริมงคลแห่งการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีสืบต่อไป